สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางร้าน KK Cam นะครับ วันนี้จะมาสอนตั้งค่าอีกแบบหนึ่งที่ในคู่มือเขาสอนนะครับ ก็คือจะเป็นคู่มือตัวที่แถมไปให้ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันใช้งานได้จริงนะครับ โดยที่ไม่ต้อง พึ่งวิดีโอก็ได้ แต่ว่า หน้าตาแอปเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ มันจะไม่เหมือนในคู่มือ ซึ่งคู่มือเนี่ยทำไว้นานแล้วนะครับ ตัวเนี้ยก็คือหัวข้อแรกเนี่ยผมยังไม่เคยทำคลิปสอนสักทีนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากในการกดปุ่มตั้งค่าด้านหลังตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดไม่ถูกต้องหรือว่ากด ผิดพลาดเนี่ย มันก็จะไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับ ผมก็เลยทำคลิปเนี่ย ในตัวคู่มือที่มันอยู่ แบบที่2แบบที่3ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยยังไม่เคยทำสักที เนี่ยลองดูหน้าตาแอปนะครับ ในแอปของเรานะครับ มันจะค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันละ เห็นไหม พอเรากดเข้าไปจากปุ่มบวกนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวทอนย้อนกลับแป๊บนึงนะครับ เนี่ย พอเขาบอกให้กดปุ่มบวกนะครับ เข้าไป เห็นไหมครับ หน้าตาแอปมันก็มีการเปลี่ยนไปละ ลูกค้าก็เลยตั้งค่าไม่ได้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะ ทดลองผิดลองถูกก็คือกดไป ก็เผื่อเจอนะครับ ในข้อความอันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยดีกว่า มันจะง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ ประมาณ 3 นาที ถึง 5 นาทีก็สามารถทำได้แล้ว ก่อนอื่นเราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ รอกล้องเขาพูดทำงานให้เสร็จสรรพนะครับ รอประมาณสัก 15 วินาทีนะครับ ในการทำงานของกล้องนะครับ เขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมานั่นเอง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับ กล้องส่งเยอะมากวันวันหนึ่งก็ ถ้าเกิดพี่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ราคา
เริ่มระบบ
690 นะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีคูปองตัวนี้แถมให้เป็นคูปอง สั่งซื้อ memory นะครับ เผื่อได้ไปแล้วหา memory ไม่ได้ ก็สามารถเอาคูปองตัวนี้มาทำส่วนลด หรือว่าขอส่วนลดนะครับ เพื่อซื้อ memory นะครับ เป็น memory แท้นะครับ 32 จิก กันแดดกัน ความร้อนได้นะครับ แล้วก็มีตัวรับประกัน 7 ปีนะครับ เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ มีติดใบรับประกันไปให้ สามารถส่งเคลมศูนย์ได้เลยทุกที่ทั่วไทยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตัวนี้ผมลอง test มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือรับประกันให้ 7 ปีนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับผม
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น จุดพร้อมในการสร้าง
รอสักครู่นะครับ
จุดพร้อมที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
โอเค ตอนนี้กล้องเขาทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ วิธีการ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ ด้านหลัง ปกติแล้วตามที่ผมสอนไปทุกคลิปเนี่ยจะกดค้างเพื่อให้เขาพูดคำว่าคืนค่าโรงงานนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำวิธีการตั้งค่าแบบใน คู่มือนะครับผม ก็คือตัวนี้มันจะกดปุ่มด้านหลังนะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ลองดูนะครับ สักประมาณ 3 วินะ แล้วก็ปล่อย ลองปล่อยดูครับ ว่าเขาจะร้องแบบไหนนะครับ แต่ในคู่มือเนี่ยเขาจะให้
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
เขาจะบอกว่าให้เรา คลิกนะครับ แล้วก็ใช้ Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้กล้องร้องแล้วนะครับ
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
โอเค จากนั้นเราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็กดเครื่องหมายตัวนี้นะครับ ตามที่เขาบอกนะครับ จากนั้นเราก็เลือกตัวแรก
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
นะครับ มันก็จะพูดอยู่นี้นะครับ พอเราเข้ามาตั้งค่าเนี่ย เราก็เลือก นะครับ อันกลางเห็นไหม การจับคู่แบบรวดเร็ว แบบเร็ว Wi-Fi อัจฉริยะ
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
โอเค กดไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะอธิบายนะครับ มันจะฟังเสียงนี้ไปด้วยนะ ก็คือ Wi-Fi นะครับ อันแรกของบ้านเรา
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ
นะครับ
Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
แล้วก็มันจะไม่รองรับตัว 5G นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อ Wi-Fi บ้านเรา ส่วนรหัสเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อรหัสให้เลยนะครับ ลอง
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
<laughs> มันจะรำคาญนิดนึง ก็เปิดอันนี้ดูครับเนี่ยว่ารหัสผ่านเราถูกต้องไหมนะครับ จากนั้นเนี่ยให้มาสแกน ID นะครับ ID กล้องนั่นเอง
กรุณาใช้เส้นทางการเชื่อมต่อ Wi-Fi สมาร์ทรวดเร็ว
โอเค สแกนได้แล้วนะครับ จากนั้นเรากดขั้นตอนต่อไปเลย
รับข้อมูลการตั้งค่า
โอเค ตอนนี้เขารับข้อมูลแล้วนะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi
รอสักครู่นะครับ เมื่อกี้ตรงอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือถ้าไม่ได้เชื่อมต่อไว้เนี่ย เราต้องใส่อินเทอร์เน็ตนะครับ ด้านบนสุดนะครับผม แล้วก็ด้านล่างจะเป็นรหัสเข้าอินเทอร์เน็ตบ้านนั่นเอง ส่วนด้านล่างก็คือสแกนโค้ดของเขานะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
โอเค เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็เลือกไปเป็นบ้านก็ได้นะครับ เป็นบ้าน จากนั้นเราก็เสร็จสิ้นไปเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ รวดเร็วมากนะครับผม ไม่ยาก ทีนี้ตั้งรหัสนะครับ เป็นรหัสเข้ากล้อง เราก็ตั้งภาษาอังกฤษสัก2ตัวนะครับ ตัวเลขสัก4ตัว ให้มันได้อย่างน้อย6ตัวนะครับ แต่ว่าไม่เกิน29ตัวนะครับผม โอเค ตรงนี้ที่ใส่เนี่ย ที่ตั้งเนี่ย เพราะว่า1เลย เปิดดูก่อนนะครับ ว่าถูกต้องไหม เปิดรูปตาด้านหลัง เห็นไหมครับ ถ้าเหมือนกันแล้วก็ confirm ไป ที่ใส่ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดมีการเพิ่มอุปกรณ์มือถือนะครับ เข้ามากับกล้องอีก1ตัวนะครับผม พี่ลูกค้าสามารถเอารหัสตัวนี้ไปให้ มือถืออีกเครื่องหนึ่งเพื่อในการล็อกอินเข้ามานะครับ ถ้าเกิดไม่มีรหัสก็ไม่สามารถล็อกอินเข้ามาใช้งานกล้องได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นตัวหลักของแอดมินนั่นเอง นะครับ อันนี้ตัวกล้องใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค นี่ครับ ตั้งค่าง่ายใช้เวลาแค่ 3 นาทีถึง 4 นาทีเอง ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าปัญหาคือการกดด้านหลังเนี่ย มันอาจจะหลงหลงลืมๆหลงหลงกันนิดนึง อาจจะกดแล้วไม่ได้อย่างที่ ตั้งค่าไว้หรือว่าแจ้งไว้นะครับ ในคลิปวิดีโอ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากดได้ก็คือตั้งค่าแบบนี้ครับ รวดเร็วมาก แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มีคลิปอื่นที่มีวิธีการทำที่ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ว่างก็เลยได้มาอัดคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันมีวิธีการติดตั้งแบบรวดเร็วอีกแบบนึงที่ ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ลูกค้าเนี่ยสนใจสั่งซื้อกล้องก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ตัว3เสาตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 690 บาทนะครับ ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดรับไปคู่กับเมมเลยเนี่ย เมมปกติ 350 บาท ก็จะได้ส่วนลดนะครับ คู่กันเลย 2 อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะลดไป 100 บาทเหลือ 250 นะครับ ตัวนี้จะ 690 นะครับ ก็รวมกันไปเนี่ย ก็ตกชุดละประมาณ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ชุดหนึ่งไม่แพงนะครับพี่ ถ้าเกิดรับไปเนี่ย ตัวกล้องก็รับประกันให้ 1 ปี ส่วนไอตัว เมมเนี่ย 7 ปีนะครับ รับประกันให้เลย ทั้งหมด 690 นะครับ อันนี้กล้อง 690 บวก 250 กดเกิน นี่ครับ ชุดหนึ่ง940 บาทนะครับผม แล้วก็รับประกันให้ 1 ปี ถ้าเสียมีปัญหาก็เปลี่ยนตัวใหม่อย่างเดียวนะครับ ส่งมาเนี่ยไม่มีการมานั่งซ่อมให้นะครับพี่ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ใช้ ตัวใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องรอนาน แล้วก็ได้ใช้ของใหม่ทันทีนะครับ อย่างถ้าเกิดตัวกล้องเนี่ยมันเสียมันพังเนี่ยเอามาซ่อมแล้ว มันก็จะใช้งานไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอกครับพี่ ส่วนใหญ่ทางร้านเนี่ยเน้นเปลี่ยนตัวใหม่อย่างเดียวนะครับ เพื่อให้ลูกค้า ได้ใช้ของดีนะครับ แล้วก็ของใหม่นะครับผม ตัวเมมก็เป็นของแท้ใช้ไปนี่นานๆ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับ ตัว ธรรมดาที่ถูกๆนะครับ ที่หาซื้อตามร้านโทรศัพท์ก็ได้ เพราะพังแล้วเราก็ได้ซื้อใหม่เรื่อยๆครับ นะ ตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบหรือสนใจนะครับ ก็ทักมาทางเพจได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ